สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีเดือนมีนานะคะ เดือนนี้ก็เป็นเดือนของฤดูฝนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหิมะหลงฤดูนะคะ มาอย่างเยอะเลยนะคะ เมื่อคืน แล้วก็เมื่อเช้า มีลมอ่อนๆนะคะวันนี้ เดี๋ยววันนี้จะมาให้อาหารน้องเป็ดน้องไก่นะคะ มาดูว่าน้องไก่เขาจะออกจากเล้าหรือเปล่านะคะ เพราะว่าหิมะเยอะขนาดนี้ ตอนนี้เราก็ใส่อาหารตามกระบะอาหารแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดน้องเป็ดก่อนนะคะ อยู่ๆลมก็เริ่มมานะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดน้องเป็ดก่อน ประตูน่าจะแข็งนะคะ เพราะว่าอากาศติดลบ มีน้องไก่มาด้วยนะคะ ตัวหนึ่ง หลงบ้านนะคะ หลงเล้า เห็นแล้วค่ะเมื่อวานเห็นตอนเอาเข้าแล้วแต่เขาไม่ยอมออกมา ก็เลยปล่อยให้เขานอนกับน้องเป็ดอยู่ น้องเป็ดสกปรกมากเลยนะคะ เล้าเป็ดยังไม่มีเวลาทำความสะอาดเลยนะคะเพื่อนๆ หิมะนี้เป็นหิมะในฤดูใบไม้ผลินะคะ เดือนหน้าใบไม้ก็จะเริ่มผลิดอกออกแล้วนะคะ ผลิดอกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดน้องไก่นะคะ แน่นมากเลย บินกันนะคะ โอ้โห บินกันว่อนเลยค่ะ น้องไก่เขาไม่ค่อยชอบหิมะนะคะ บางส่วนก็ชอบ ส่วนนี้ไม่ยอมออกนะคะ เดี๋ยวเขาหิวมากๆเขาก็ออกนะคะ ยายคนนั้นบินอีท่าไหนตกน้ำนะคะ เปียก น้ำในบ่อเป็ด บ่ออาบน้ำเป็ดไม่ถึงกับแข็งนะคะกำลังเป็นวุ้นๆนะคะ ยังไม่แข็งมากนะคะ น้องไก่นี่พากันบินเอาอย่างเดียวเลยนะคะเนี่ย มีตัวข้างในไม่ยอมออกนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาอาหารไปให้ตัวที่อยู่ข้างในนะคะ ได้ยินเสียงเขาร้องอยู่ข้างในไม่ยอมออกข้างนอกนะคะ ไปดูตัวนั้นหน่อยสิคะ ยืนช็อกอากาศ หนาว เปียกหมดเลยเธอ นี่นะคะ ต้นสนสวยมากๆเลยค่ะ เวลาที่หิมะตกใส่เดี๋ยวเขาก็จะเริ่มละลายแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ